สวัสดีค่ะทุกคน ช่องกาแฟกาแฟสีเข้ม Channel นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันบริเวณหลังบ้านหลังบ้าน หลังบ้านรกๆเรากำลังจะทำแอบทำคลิปแมวแอบทำคลิปแมวนะคะ เออเขาจะให้เราถ่ายไหมเนาะนะคะพี่ต้องเลาะป่าเข้าไปนะคะเลาะป่าหลังบ้านเลาะป่าหลังบ้านนะคะทุกคน เออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเราจะ พี่เดี๋ยวนะ หน้าโอเคอยู่ไหมหน้าโอเคอยู่ไหมเมียวเมียวจ้าเมียว เมียวเอ๊ะเมียวจ้า เมียว ไปไหนแล้วเนาะ อยู่บนกำแพงนะคะทุกคน อยู่บนกำแพงนู่นนะคะเมียว เมียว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  เมียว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  อะเมียว เมียว ตาเอ ตาเอ กลับมาสู่หน้า ตอนนี้เลาะป่าหลังบ้านมาแล้วนะคะทุกคน เลาะป่าหลังบ้านมาเพื่อจะทำคลิปแมวข้างบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ต้น ใบมะกรูดใบมะกรูดมะกรูดนะคะ ใบมะกรูด หอม หอมมาก หอมมากสุดๆนะคะ ก็อยู่ป่าละเมาะหลังบ้านนะคะ เมียวเมียวไม่ออกมาเลยนะคะทุกคน เมียวอยู่นี่เมียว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 อยู่ตรงนั้นนะคะอยู่ตรงนั้นเมียว เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวให้น้องก็ออกมาก่อนนะคะเดี๋ยวก็จะแอบถ่ายจะแอบถ่ายนะคะ ก็ รอชม รอชมนะคะ ก็เลาะป่าหลังบ้านมานะคะทุกคนก็รกนิดนึงเนาะเจ้าบ้านไม่ได้ทำ <laughs> เจ้าบ้านไม่ได้ทำนะคะ ก็จะดูรกๆนะคะก็จะมีต้น กล้วยมีต้นกล้วยอ่านี่ต้นกล้วยนะคะ มะพร้าวนี่ข้างบ้าน แมวก็จะเป็นข้างบ้านของแมวข้างบ้านนะคะ <laughs> ก็ ในช่วงแรกนี้ก็เจอกับ เจ้าของเจ้าของช่องไปก่อนนะคะพี่แฟร์คนสวยพี่แฟร์คนสวย <laughs> ก็เดี๋ยวรอน้องนะคะน้องไม่ยอมออกมาน้อง น้องน้องหายน้องอยู่บนกำแพงนะตอนนี้ ก็เดี๋ยวจะแอบถ่ายนะคะทุกคนเดี๋ยวก็จะแอบถ่ายให้ดูนะ ก็เจอกับพี่แฟร์คนสวยในช่วงแรกนะคะ เดี๋ยวไป ชมน้องแมวกันนะคะ พี่จะแอบถ่ายนะคะทุกคน ไปชมกันเลยค่ะ ชมความน่ารักของน้องเหมียวกันนะคะ แมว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  แมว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  แมว เนี่ย เนี่ย เนี่ยแมวแมวจ้าแมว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  แมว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  แมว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 นี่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  อะแมวอะแมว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 จ้า อะแมวแมวแมว อะแมวแมวแมว ไหนลูก ถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อยเอ๊ะโอ้ย อันนู้นเอ๊ะไหนหาวใหม่สิทำท่าหาวใหม่เร็ว ทำท่าหาวใหม่เร็ว เร็ว ทำท่าหาวใหม่สิอะแมวแมวแมว เอ๊ะเอาไหม เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยว ทางนี้ลูก เดี๋ยวเมียวเมียวเมียว เดี๋ยว นี่ เร็ว เดี๋ยว ได้เอง ได้เอง อยู่กอหญ้าเหรอ มะเหมียว มันรกแล้วลูก มะเหมียว ไม่สนใจเลยเหรอ ฮะ สนใจเลยเหรอลูก นี่ น้อง น้อง เงี้ยเงี้ยเงี้ยง่วงนอนเหรอ คุยได้ไหนนะ เอ๊ะ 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 นี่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 เอ๊ะ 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 สาวสาวน้อยเอ๊ะหันมาหน่อยเด้เร็ว เร็ว เร็วลูก นี่ลูก เอ๊ะ ทำหน้าบูด อะแมวหน้าบูด อะแมวหน้าบูดเย้ย เอ๊ะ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  เอ๊ะเอ๊ะมองหน่อยลูก อุ้ยงอนงอนอุ้ยงอนงอนเอ๊ะไปแล้วนะไปแล้วนะนี่ ไปแล้วนะ นี่ นี่แม่ไปแล้วนะ อู้ แมวก่อนเริ่มแมวก่อนแมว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  แมว แมว แมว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  แมวแมว แมว แมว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  แมว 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 เอ๊ะ น้อง น้องจ๋า น้องจ๋าเอ๊ะกันเอ๊ะ เป็นไงบ้างคะความน่ารักของน้องเหมียวข้างบ้าน ทุกคนก็ได้รับชมไปแล้วนะคะ ก็บ้าน Kafae กาแฟสีเข้ม Channel ก็กราบขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับชม น้องเหมียวในคลิปนี้นะคะ ก็ เเก็บภาพความน่ารักของน้องเหมียวมาให้ชมกันนะคะ เป็นน้องเหมียวข้างบ้าน <laughs> แอบถ่ายนะคะ เพราะเขาจะชอบมานั่งอยู่บนกำแพงตรงนั้นนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ